สมเด็จพระจักรพรรดิและสมเด็จพระจักรพรรดินีแห่งญี่ปุ่น เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยเป็นการส่วนพระองค์ เพื่อถวายราชสักการะพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2560
ประกาศสมเด็จพระจักรพรรดิและสมเด็จพระจักรพรรดินีแห่งญี่ปุ่น เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยเป็นการส่วนพระองค์ สมเด็จพระจักรพรรดิและสมเด็จพระจักรพรรดินีแห่งญี่ปุ่น จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยเป็นการส่วนพระองค์ ในวันที่ 5 และ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2560 เพื่อถวายราชสักการะ พระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรและทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยในสมุดแสดงความเสียพระราชหฤทัยณพระบรมมหาราชวัง ในการนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล จะเสด็จออกทรงรับสมเด็จพระจักรพรรดิและสมเด็จพระจักรพรรดินีแห่งญี่ปุ่น ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตในวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2560
ย้อนกลับไปเมื่อปี 2506 ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ แม้จะเป็นการเสด็จพระราชดำเนินครั้งแรกและครั้งเดียวในรัชกาลแต่ก็สามารถทำให้สายสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ทั้งสองมีความใกล้ชิดและยืนยาวมาจวบจนปัจจุบัน
จากจุดเริ่มต้นของปฏิญญาพระราชไมตรีและการพาณิชย์ เมื่อวันที่ 26 กันยายน ปี 2430 ซึ่งนับเป็นการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการ ทำให้ญี่ปุ่นกับไทยมีประวัติความสัมพันธ์ที่ยาวนานมาถึง 130 ปี ในปี 2560 นี้ โดยเฉพาะการที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่น เพื่อทอดพระเนตรการดำเนินงานของอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีด้านต่างๆของญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ 27 พฤษภาคม ถึงวันที่ 5 มิถุนายน ปี 2506 โดยมีพระบรมวงศานุวงศ์ญี่ปุ่น และประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างอบอุ่น แม้เป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งแรก แต่ทรงคุ้นเคยกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นเป็นอย่างดี จึงมีส่วนสำคัญทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพระราชวงศ์ของทั้งสองประเทศมีความใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น และนำมาซึ่งการติดต่อแลกเปลี่ยนการเยือนต่อกันเรื่อยมา หลังจากนั้นในปี 2507 เจ้าชายอากิฮิโตะ มกุฎราชกุมารแห่งญี่ปุ่น พร้อมด้วยเจ้าหญิงมิชิโกะพระชายา พระอิสริยยศในขณะนั้น ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เป็นการตอบแทน ต่อมาในปี 2534 หลังจากที่เสด็จขึ้นครองราชย์ได้2 ปี สมเด็จพระจักรพรรดิและสมเด็จพระจักรพรรดินีแห่งญี่ปุ่น ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง เพื่อกระชับสัมพันธไมตรีต่อกัน ในปี 2549 สมเด็จพระจักรพรรดิและสมเด็จพระจักรพรรดินี ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยครั้งสำคัญในระดับพระราชวงศ์ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 มิถุนายน เพื่อทรงเข้าร่วมในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นับเป็นการเสด็จเยือนประเทศไทยเป็นครั้งที่ 3 ของพระองค์ ยังความประทับใจและปลื้มปิติแก่ประชาชนชาวไทยเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้พระบรมวงศานุวงศ์ของไทยยังได้เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จไปทรงเยือนประเทศญี่ปุ่น ทั้งเป็นทางการและเป็นการส่วนพระองค์หลายครั้ง เช่นเดียวกับพระบรมวงศานุวงศ์ของญี่ปุ่นที่ได้เสด็จเยือนประเทศไทยหลายครั้งเช่นกัน ทั้งนี้เมื่อปี 2508 สมเด็จพระจักรพรรดิได้ส่งลูกปลามาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจำนวน 50 ตัว ซึ่งพระราชทานชื่อว่าปลานิล แม้จะรอดชีวิตเพียง 10 ตัว แต่ได้ทรงเพาะเลี้ยงปรับปรุงพันธุ์ปลานิลในสวนจิตรลดา ให้ตัวโตเนื้อเยอะเลี้ยงง่าย ก่อนส่งให้กรมประมงขยายพันธุ์ แล้วแจกจ่ายให้ชาวบ้านเลี้ยงเป็นอาชีพ เพื่อเป็นแหล่งอาหารโปรตีนราคาถูก ทำให้ปลานิลเป็นอาหารคู่ครัวคนไทยจนทุกวันนี้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคต สมเด็จพระจักรพรรดินีแห่งญี่ปุ่น ได้ส่งพระอักษรรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ดังข้อความว่า ในคืนวันที่ 13 ตุลาคม ข้าพเจ้าได้ทราบข่าวที่น่าเสียใจอย่างยิ่ง เกี่ยวกับการจากไปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์มีพระชนมายุมากกว่าข้าพเจ้า 6-7 ปี และทรงให้ความกรุณาใส่ใจดูแลข้าพเจ้ามาโดยตลอด ราวกับพี่ชายที่แสนดี นับตั้งแต่ข้าพเจ้าอายุได้ราว 20 ปี ก่อนหน้านี้ ข้าพเจ้าได้รับทราบข่าวการประชวรของพระองค์ และหวังมาตลอดว่าจะมีโอกาสเข้าเฝ้าพระองค์อีกสักครั้ง ข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ไทยทุกพระองค์ และปวงชนชาวไทยทั้งหมด และทรงไว้ทุกข์ถวายเป็นเวลา 3 วันด้วย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อประชาชนชาวไทยเป็นอย่างยิ่ง